แม้จะเป็นช่วงนอยสุดๆ ของว่าที่คุณพ่อพี่ป๋อณัฐวุฒิไหนจะประคบประหงมดูแลศรีภรรยาพี่เอ๋พรทิพย์ไหนจะตื่นเต้นเขาดาวให้น้องภูดีดออกมาลืมตาดูโลก แต่ฮีโร่อย่างพี่ป๋อก็ยังฟิตเปรียะค่ะ ด้วยการชวนซุปตาพี่บอยปกรณ์ไปเกรียนด้วยกันที่งานบอลช่องสามอ้าวสนุกกันใหญ่เลยนะคะ
ซุปตารุ่นใหญ่พี่ป๋อ ณัฐวุฒิโชว์พลังเหลือเฟือมาประกบคู่ซ้อมเต้นกับซุปตารุ่นน้องบอย ปกรณ์เมื่อวานนี้ ประกาศความฟิตเป็นคู่แรกของเหล่าซุปตาขาแดนซ์ในงานซุปตาปาร์ตี้ที่กำลังจะมาถึงค่ะ โดยป๋อบอยเลือกเพลงสนุกๆของพี่เบิร์ดธงชัยเป็นเพลงปลุกพลังคึกคัก ให้แฟนๆทั้งสนามราชมังคลากีฬาสถาน นั่งกันไม่ติดที่และหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุขความสนุกไปพร้อมๆกัน ทั้งคู่เลยขอซ้อมด้วยหลักสูตรเร่งรัดจากครูอูและทีมงานหนุ่มบอยได้ท่าเต้นแนวเท่เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆ ส่วนพี่ป๋อจะเน้นลีลาพริ้วยั่วยวนสุดเร้าใจ แต่จากเบื้องหลังการซ้อมวันแรก พี่ป๋อรุ่นใหญ่ก็เริ่มถอดใจกับแนวเต้นเซ็กซี่นี้ซะแล้วล่ะค่ะ
มันถึงเวลาแล้วครับ มันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาอะไรครับ
ที่วงการจะต้องสั่นสะเทือนกับคู่เรา
พี่ป๋อเขาก็พลิ้วอยู่แล้วครับ ตามภาษาคนกำลังจะมีลูกใช่ไหมฮะ อืมเกี่ยวไหมฮะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงครับประสบการณ์ผ่านมาเยอะ
มันพริ้วไง มันพริ้วช่วง
ของผมก็ต้องเดี๋ยวขอขอขอซ้อมเพิ่มอีกนิดหน่อยยังตามพี่ป๋อไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ
ช่วงเอว
เต็มเหนียว
เพราะพวกเราเก่ง
รอฮะ
พวกเราเก่ง แฟนๆจะต้องไปรอดูบอยตอนเต้นและทำหน้าเกรียนๆอยู่แล้วใช่ไหมต้องทำหน้าเกรียนด้วย แต่
ใช่ไหมครับ
ถ้าใครมียาดมเอามาเผื่อผมด้วยนะครับเพราะว่า
กลับไปซ้อมอีกนิดหน้ากระจกที่บ้านให้ศรีภรรยาเอพรทิพย์ช่วยคอมเมนต์รับรองไม่เกินความสามารถของพี่ป๋อแน่นอนค่ะ และพี่ป๋อก็ยังคงฟิตต่อเนื่องในวันเดียวกัน ไปเข้าห้องอัดเสียงร้องเพลงที่จะใช้ในการเต้นครั้งนี้ด้วย มอบตำแหน่งซุปตาจอมอึดแห่งปีนี้ให้ไปเลยค่ะ สุดยอด
แชแชแช ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆ เต้นก็แล้ว ซ้อมร้องเพลงแล้วอัดเพลงแล้ว อะไรอะไรครับที่คุณผู้ชมยังจะต้องการเนี่ยครับจากพวกเรางานวันที่หกนี้นะครับพวกเราทุกคนเต็มที่จริงๆครับเพื่อความสุขของแฟนๆโดยเฉพาะเลยครับ
ส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรเข้างานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ สี่สิบสาม ปีช่อง สาม ซุปตาปาร์ตี้ตอนนี้ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะทำตามที่พระเอกบอย ปกรณ์จะบอกต่อไปนี้ รับรองว่าได้บัตรได้ฟินกันทุกคนแน่นอนค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับเหนื่อยมากๆเลย แต่ว่าอยากมีข่าวมาฝากบอกนะครับ ก็คือใครนะครับที่ยังไม่มีบัตรนะครับของมหกรรมครบรอบ สี่สิบสาม ปีช่อง สาม นะครับง่ายๆเลยครับ วันงานนะฮะวันที่ หก เมษายนนี้นะครับคุณเนี่ยไปซื้อคูปองเล่นเกมนะฮะราคา สามสิบ บาทนะครับภายในงานแฟร์นะฮะก็จะได้รับบัตรเข้าชมฟุตบอลเนี่ยเป็นของแถมด้วยนะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดนี้นะฮะเป็นการกุศลครับผมเราจะนำไปมอบให้แก่มูลนิธิเพื่อนศิลปินนะฮะเรียกว่าสนุกด้วยได้บุญด้วยนะครับ ยังไงวันที่ หก เมษายนนี้ครับ มาเจอกันครับซุปตาปาร์ตี้ครับผม